โมทนา โม ฮิโฮฮิโฮ เสียงหิ้วนี่นะคะดังไปทั่วฟ้านะคะโมทนา โมทนา โม ฮิโฮฮิโฮ
รู้สึกว่าเสียงมันจะแห้งๆหรือเปล่า
เสียงคุณพัฒนพงศ์พัฒนพงศ์พี่แดงนะคะยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะโมทนา โมทนา โม ฮิโฮฮิโฮ โมทนาบุญร่วมกันนะคะโมทนา โมทนา รอบที่3แล้วใช่ไหมคะ โฮ ฮิโฮฮิโฮ เสียงฮิ้วที่ออกมาจากร่างกายนะคะวันนี้นะคะพลังบุญมหาศาลนะคะโมทนา สาธุร่วมกันสาธุการร่วมกันนะคะวันนี้เราได้สร้างองค์กฐินพร้อมกันเรียกว่ากฐินสามัคคีนะคะโมทนาบุญร่วมกันนะคะโมทนา โมทนา ก็เป็นการอนุโมทนาบุญ